ไอเธอขา ไอเธอขาไอเธอเสียใจเหรอคะ ไอเธอเสียใจเหรอเสียใจเหรอ โอ้แม่รู้ว่าไอเธอเสียใจนะ ไอเธอร้องไห้ได้นะคะ แต่แม่ยังไม่รู้เลยว่าไอเธอเสียใจเรื่องอะไรเธอเล่าให้แม่ฟังได้ไหม เสียใจเรื่องอะไรคะเสียใจเรื่องอะไร เล่าให้แม่ฟังหน่อย อุ้ย โอ้น้ำตาหยดแม่แม่แม่เลยอ่ะนี่นี่นี่หนึ่งแม่อู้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 นี่สองแม่
นั่นหนูเป็น
<laughs> หนูเป็นอะไร
นั่นหนูเป็นกระต่ายไง
หนูเป็นกระต่ายน้ำตาเลยหยดเหรอลูก แม่มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม
ไม่แล้ว
ไม่มีแล้วโถเอ้ยทำไมกระต่ายเงียบไวจังเลยอ่ะ กระต่ายเสียใจเรื่องอะไรคะเล่าให้แม่ฟังได้ไหม ฮะ
ตาตา
ว่าไงคะลูกกระต่ายว่าไงคะลูกกระต่าย
เจ้าแม่
ลูกกระต่ายเสียใจเรื่องอะไร
กระต่าย แม่กระต่าย
ว่าไงคะลูกกระต่ายมีน้ำตาแม่แม่อีกไหมอ่ะ อยากเห็นเลย
ไม่มีแล้ว แห่เขียว
ฮะ
แม่เขียว
ใครมากอดหนูเนี่ย
ยักษ์
ไอ้กอด ยักษ์กอดกระต่ายเหรอ
กระต่ายไม่ได้
ใช่ได้ไหม
กระต่ายออกไม่ได้หรอ นี่ออก
อุ้ยยักษ์ไปแล้ว
ยักษ์ไปแล้ว
ยักษ์มาอีกแล้ว
ยักษ์
ยักษ์พากระต่ายไปนั่งรถเล่นได้ไหม
ได้
ไปเลยไปนั่งเลยค่ะ
นั่งข้างหน้าชี
บ๊ายบายค่ะกระต่าย
บ๊ายบาย
ไปไหนคะ
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหนคะไปเที่ยวกับใคร
ไปเที่ยวกับลูกกระต่าย
ไปเที่ยวกับใครนะ
ไปเที่ยวกับลูกกระต่าย
ไปเที่ยวกับลูกกระต่าย
ใช่ ไปเยอะ
ไปเที่ยวไหนกันล่ะไปเที่ยวไหนกันล่ะ
ไปเที่ยว ไปเที่ยวแหลมพวงมาลัย
<laughs>
ไปเที่ยวที่ไหนต่อ ไปไม่ได้ไปไม่ไหว เจ้าพุงโต ไม่เจ้าแม่จะตาย เจ้า น้องก็ตาย เจ้าน้องก็ตายจ้ะ เรากินนมลูกกระต่าย ได้ไหม ได้ไหมเนี่ย ของกูจ้างหนูไม่อยากไป ไปด้วยนะ
ทำไมคนที่ใส่เสื้อแตงโมเขาถึงมีเก้าอี้นั่งด้วยล่ะ <laughs> ฮะ
ตอนอันนี้มีที่นั่งอันเดียวไง
เออ
คนนี้นั่งพื้นอยู่
โอ้นั่งพื้น <laughs> จะไปเที่ยวไหนกันน่ะ
ที่ไหนต่อ
ไปเที่ยวไหนกันก่อน บุญบุญ <laughs> บายบายไปเที่ยวไหนกันแล้วมากลับมาเล่าให้ฟังด้วยนะ